ชาวลัคนาราศีธนู วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ พระราหูโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกุม ซึ่งเป็นเรือนสหัชชะของท่าน เปิดประตูแห่งโอกาสในการสื่อสารและการสร้างเครือข่ายที่กว้างขวาง ความคิดเห็นของท่านจะแปลกใหม่และมีเอกลักษณ์ ไอเดียล้ำสมัยจะนำไปสู่โอกาสสร้างสรรค์ เครือข่ายสังคมจะขยายกว้าง ท่านจะพบคนที่มีแนวคิดแปลกใหม่ ซึ่งจะกลายเป็นพันธมิตรสำคัญ ขณะที่ความสัมพันธ์กับพี่น้องหรือเพื่อนเก่าอาจเปลี่ยนแปลง ท่านจะเดินทางระยะสั้นบ่อยขึ้นโดยไม่ได้วางแผน และสนใจเรียนรู้ทักษะใหม่ด้านการสื่อสารและเทคโนโลยี ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หนึ่งปีครึ่งนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการสร้างเครือข่าย การเรียนรู้และโอกาสใหม่ๆ เปิดใจรับความเปลี่ยนแปลงและโอกาสที่จะเข้ามา แต่ยังคงรักษาความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าเอาไว้ค่ะ